หลุมสิวทั้งหน้าผิวมันขาดน้ำขนาดนี้ใช้รองพื้นไม่ค่อยจะรอดเท่าไหร่ถ้าเป็นรองพื้นที่ปกปิดหนักๆยิ่งใช้ไม่ได้เลย
ยิ่ง เพราะจะตกร่องเป็นคราบแล้วก็ดูหนามาก
ได้ลองใช้ Covermark flawlessfit รองพื้นเนื้อครีมที่มาในรูปแบบตลับแบบนี้
ตัวนี้คือใช้ง่ายรวดเร็วเหมือน cushion เลย
แค่เอาพัฟไปวนๆที่เนื้อครีมรองพื้นแล้วปาดไปที่หน้าง่ายๆแบบนี้เลยรองพื้นคือลื่นมากลื่นกว่า
เนื้อ
cushion บางตัวทีแรกพลอยบอกเลยว่าไม่กล้าใช้เพราะติดภาพที่รองพื้นจะมีเนื้อหนักๆแห้งๆคนผิวมันเป็นหลุมสิวหนักๆแบบพลอยอ่ะใช้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเนื้อครีมจะตกร่องตกหลุมสิวแล้วทำให้หน้าดูแก่
อีก แล้ว เพราะ แต่ว่ารองพื้น Covermark flawlessfit รุ่นนี้พอทาลงไปที่หน้ามันจะแนบกับผิวทำให้ดูเป็นผิวไปเลย
คือ แล้วที่สำคัญรอยดำที่ไม่มี cushion หรือคอนซีลเลอร์ตัวไหนเอาลง Covermark คือปิดกริบไม่เหลือรอยเอาเลยพลอยไม่ได้เวอร์จะลงให้เบาๆดูเป็นงานจะเติมให้หนักกลบทุกรอยให้มิดก็ยังดูธรรมชาติอยู่ดี
คม ดู ผิว นี่คือสิ่งที่ต้องจ่ายเงินมากกว่าเพื่อให้ได้คุณภาพแบบนี้ที่พลอยใช้จะเป็นสี
สี
เอฟ เอ็น ห้าสิบ
ผิวสวยเบลอรูขุมขนขั้นสุดติดทนทั้งวันแบบไม่เป็นคราบและสีไม่ drop เลยเห็นก็ทักว่าแต่งหน้าวันนี้ใช้รองพื้นอะไรสวยมากใช้ได้ใช้ดีแบบนี้ต้องเป็น
ใคร ใช้
counter brand ตัวแรกที่พลอยต้องเก็บตังค์ซื้อซ้ำแน่ๆ